สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรแล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวยโชคนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องรวยโชค Channel นะคะ รวยโชคนำพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่วัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ ผู้ท่านก็ได้ทำพิธีนะคะ บวงสรวงองค์ปู่องค์ย่าทาเสด็จนะคะรวยโชคก็เลยพามาชม องค์ปู่องค์ย่าที่อยู่ด้านหน้าทางเข้านะคะ ของวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ มาชมความสวยงามขององค์ปู่องค์ย่ากันนะคะ องค์ย่าก็จะมี สีแดงนะคะ องค์ย่าก็จะเป็นสีแดงนะคะ เรามาชมความสวยงามขององค์ปู่องค์ย่าแล้วก็มาสักการะขอพรองค์ปู่องค์ย่าท่าเสด็จนะคะ ขอให้ความสุขสวัสดีนะคะ จงเกิดขึ้นกับตัวเราก็ประสบความสุขแล้วก็ความโชคลาภนะคะ ก็จงบังเกิดกับลูกกับหลานนะคะ ศรัทธาบารมีนะคะ ก็จะทำให้เรามีโชคมีลาภนะคะ องค์ปู่องค์ย่า บวงสรวงใน วันที่ 12 ที่ผ่านมานะคะ ก็ เผื่อ เราก็จะโชคดีอย่างท่านที่มาทำพิธีบวงสรวงนะคะ ท่านก็ถือว่ามีโชค นะคะ ท่านมีโชคก็เลยมาทำพิธีบวงสรวงเพื่อเป็นการสักการะองค์ปู่องค์ย่าแล้วก็เหมือน ทำการแก้บนอะไรประมาณนี้นะคะรวยโชคก็นำความสวยงาม แล้วก็ให้คุณผู้ชมสักการะองค์ปู่องค์ย่ามาฝากค่ะ แล้วก็กราบองค์ปู่ฤาษี องค์ พระครูบาชัยนรงค์วชิโรภาโสกันนะคะ ด้วยบารมีปู่ฤาษีบารมีนาเมตตาขอให้เราท่านๆนะคะ จงมีความสุขนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โรคโควิด -19 ก็อย่าได้มากล้ำกลายนะคะ ขอให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ ค้าขายให้ได้กำไรนะคะ คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะคะ ด้วยพระเดชพระคุณบารมีขององค์ปู่ฤาษี องค์พระครูบาชัยนรงค์วชิโรภาโสนะคะ สาธุสาธุเจ้าค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมท้ายคลิปหยิบมาฝากท้ายคลิปหยิบมาฝากของรวยโชคนะคะ ก็จะเป็น อักขระยันต์นะคะ เจิมแบงค์นะคะ เจิมแบงค์ อันนี้เป็นฉบับละ100 บาทนะคะรวยโชคก็จะลงเป็นภาพนิ่งให้ดูนะคะ เอาไว้พินิจพิจารณานะคะ ใครเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภอันไหนก็เม้นบอกกันมานะคะ แบ่งบุญแบ่งโชคแบ่งลาภนะคะ ด้วยบารมีปู่ฤาษีนะคะ ปู่ท่านได้เมตตามอบให้รวยโชคมารวยโชคก็นำมาฝากนะคะ มีบางคนบางท่านนะคะ หลายท่านเลยละค่ะ ที่ถามมาว่า รวยโชคมีเจิมธนบัตรไหม ก็คลิปนี้นะคะรวยโชคก็หยิบมาฝากแล้วนะคะได้ขอเมตตาจากปู่ท่านมาก็เอามาฝากกัลยาณมิตรแล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวยโชคนะคะปู่ท่านก็เมตตา เจิมอักขระยันต์ ในธนบัตรให้แล้วนะคะฉบับละ100 บาทก็ตามนี้นะคะตามนี้นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะแคปหน้าจอเอาไว้พินิจพิจารณาค่ะนะ แล้วก็เพื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะในงวดวันที่16 สิงหาคม พ.ศ. 2564 ที่จะถึงนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็ปู่ท่านเพิ่งบวงสรวงไว้นะคะเราก็ ขอ เมตตาจาก ปู่ท่านแล้วก็ขอบารมีองค์ปู่ศรีสุโธองค์ย่าศรีปทุมมาองค์ปู่องค์ย่าท้าเสด็จนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้เราเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะตัวไหนก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภกันนะคะเดี๋ยวรวยโชคจะลงเป็นภาพนิ่งให้ดูไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะขยายเป็นแผ่นใหญ่ให้ดูนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะแคปหน้าจอเอาไว้รวยโชคก็ฝากกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านนะคะใครที่เข้ามารับรู้รับชมขอให้เฮงๆปังๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้รวยโชคด้วยนะคะเพื่อจะ ได้รับชมคลิปใหม่ๆจากรวยโชคได้ทันท่วงทีก็จะลงทุนแบบ ได้ทันท่วงทีนะคะรวยโชค ก่อนหยิบมาฝากประมาณนี้นะคะให้ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภมีโชคมีชัยนะคะค้าขายให้ได้กำไร เดี๋ยวรวยโชคก็จะลงเป็นภาพนิ่งให้ดูไปเรื่อยๆนะคะตามนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ